วันนี้เรามีภารกิจลับที่จะพาทุกคนไปค้นหาสมบัติแห่งความอร่อย
สม
snack แสนอร่อยฝีมือคนไทย ที่ซ่อนอยู่ในท็อปพร้อมแล้วก็ลุย เจอแล้วสมบัติชิ้นแรก Brother Joe ป๊อปคอร์นสมบัติที่สายดูหนังต้องมี
เป็นป๊อปคอร์นไมโครเวฟรายเดียวที่ผ่านการรับรองผลิตภัณฑ์ฮาลาล
ทำง่ายเวอร์ แค่เอาเข้าไมโครเวฟไม่กี่นาทีก็ได้ป๊อปคอร์นหอมๆ รสชีสเข้มข้นชิ้นที่สอง Khomfai
Khomfai นี้หรือเปล่า
Khomfai นี้จ้ากล้วยหอมทองทอดกรอบ อันนี้คือสมบัติจากธรรมชาติจริงๆนะทำจากกล้วยหอมทองคัดพิเศษ ปลอดสารพิษ แถมบางกรอบสุดๆ ไม่อมน้ำมันด้วย รสผัดไทยกุ้งสดคือเลิศ รสชาติ street food ไทยแท้ อยู่ในซองนี้แล้ว มาสมบัติชิ้นที่สาม Friend Chips มันอาลู ได้ยินชื่อแล้วอาจจะงงหน่อยๆ แต่นี่คือวัตถุดิบไทยแท้ จากภาคเหนือเลย แถมไม่ใส่ผงชูรสทอดด้วยน้ำมันรำข้าว สาย snack ชอบความแปลกใหม่ แต่อยาก healthy ต้องลองเลยรับรองติดใจ และสมบัติชิ้นสุดท้าย We Chips ขนมธัญพืชกรอบทำจากข้าวโอ๊ตและ whole grain แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์มีหลากหลายรสชาติ ไม่ว่าจะเป็นรสบาร์บีคิวที่ใครๆก็หลงรัก หรือจะยกระดับให้พรีเมียมไปอีกขั้นกับรสทรัฟเฟิลเป็นขนมสุขภาพที่กินแล้วไม่รู้สึกผิดภารกิจของเราสำเร็จแล้ว กับสมบัติความอร่อยจากท็อปขนมฝีมือคนไทย ที่อยากให้ทุกคนได้ลอง ไปตามหาสมบัติของคุณได้ที่ท็อปทุกสาขาเลย